สวัสดีสวีดัสพี่น้องจ้า เห็ดถั่ว เห็ดถั่ว เห็ดถั่วออกหลายคักขนาดเลยพี่น้อง เนี่ย เก็บดีหรือบ่ดีนี่ ให้เบิ่ง <laughs> แสงหลังเฮือน ในสวน Nang Mew ในสนามหญ้าบ้าน Nang Mew เด้นี่ เบิ่งลูกเพิ่นเหยียบถิ่มเนี่ยพี่น้อง เห็ดถั่วนะจ๊ะ นะจ๊ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งดูนี่ เนี่ย ตุปุติปิอยู่ค่ะ เบิ่งดูนี่ นี่ นี่ กอนี่ กอนี่สะออนหลาย พี่น้องเอ้ย นี่ สะออนแฮง เนี่ยค่ะ กำลังออกเลยพี่น้อง เห็ดถั่วออกแล้วนะจ๊ะ ไปเก็บได้เลยค่ะ เห็ดอันเผิ้งหวาน ถ้าเห็ดถั่วออกได้กินเลยพี่น้อง นี่ มาสิเก็บดีบ่ดีเดี๋ยวนี้ ใส่ถุงมือเรียบร้อย <laughs> กำลังคิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวจะ หลายคักอีหลีเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย กำลังออกเลยในสนามหลังบ้าน Nang Mew ใต้ฮ่มอันนี้เบิ่งดูนี่ เอ้พี่น้อง หลายคักหลายแน่นี่ เบิ่งกำลังบีปะยุปิยิอยู่ก็มีค่ะ เนี่ย เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่ง เนี่ยพี่น้องนี่ บ่แม่นแค่ดอกเดียวเด้อค่ะ มันกำลังโผล่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ก็แม่นค่ะ พี่น้องจ้า ปุจุปิจิอยู่ค่ะ <laughs> บ่ต้องไปไกลเลยพี่น้องจ้า ให้เบิ่งนะว่ามันอยู่ในขางเฮือนน่ะ เห็นบ่น่ะ เฮือน Nang Mew อันนี้นี่เห็ดถั่วอยู่สนามเฮือนเจ้าของนี่แหละค่ะ เนี่ย ให้เบิ่งแค่นี้เด้อพี่น้องจ๋า มันกำลังออกหลายหลาย เบิ่งดูนี่ ลูกเพิ่นก็เหยียบเนาะ แม่สิเก็บดีบ่ดีดีๆ อันนี้นะ อันนี้สิเริ่มเฒ่าแล้วพี่น้อง ว้าย เก็บดี สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า Nang Mew สิมาอันเบิ่งหลังสวนเด้อจ้ะ เบิ่งหน้า สิเอาเห็ดอัน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันหวานน่ะค่ะ ที่ดอกเฒ่าน่ะ มาโห้ยอยู่หลังสวน ไปเบิ่งนะคะว่าพี่น้องจ๋า Nang Mew สิโห้ย มันสิได้กินบ่นะ สิเอามาใส่ไว้อยู่หม่องนี่ล่ะค่ะ อยู่ป่าหลังสวนเจ้าของอย่างบางๆ เนาะ เฮาจั่งบ่ต้องไปเก็บไกลนะพี่น้องจ๋า อนาคตอะค่ะ ว่าสิเอามาหว่านแถวๆ นี่ Nang Mew ไปเก็บแล้วมันได้ดอกเฒ่ามาเนาะ Nang Mew ก็จะเอามาหว่านใส่อยู่สวนนี่ล่ะค่ะ อันนั้นสิเป็นที่ว่าหม่อง Nang Mew เก็บอันเห็ดไข่อะจ้ะ เบิ่งดู หมามันมาพากันมานอนอยู่พี้เด้อพี่น้องจ้ะ หมา Nang Mew หม่องเขาเล่น หม่องเขานอนจ้ะ ตอนนั้นแม่ก็สิไปโฮยนี่ดอก สิไปโฮยอยู่พู้นนะคะ อยากเจอเห็ดอัน คือป้าเอ็ม อันเห็ดอีหยังก่อ เห็ดไก่น่ะค่ะ เห็ดแม่ไก่เนาะ บ่มีเด้อพี่น้องจ๋า อยากเก็บคือป้าเอ็มเก็บนะ เห็นแล้วเก็บงามงาม นั่น เห็ดอีหยังวะพี่น้องนี่ นี่สิมา นี่ก็แม่นนะคะ เบิ่งอันลูกชาย Nang Mew เพิ่นมาเฮ็ดห่านอันนี้กับหมู่เพิ่น เห็นบ่พี่น้อง เห็ดอีหยัง ป๊าด เห็ดแหม เป็นตาเก็บงามแท้ แล้วก็สิมาโฮยแถวนี้ นี่เห็ดอะไรเนาะนี่ เห็ดอะไรคะนี่ ไม่รู้ สีน้ำตาลไหม สีน้ำตาลเลยพี่น้อง ทางในเพิ่นหลายๆ จักเห็ดหยัง เบิ่งนี่ เห็ดอะไรคะ เอ้ย เห็ดอีหยังนี่ เห็ดหน้างัวบ่ นี่พี่น้อง เฮาบ่ฮู้อีหยังกินอยู่เด้ นี่ค่ะดอกมัน นี่ดอกน้อยมัน อ่ะ จะเก็บทำไมวะติ เก็บดูค่ะ เก็บเบิ่งก็ซื่อค่ะ หลายเด้พี่น้อง นี่ก็ใช่จ้ะ แต่ว่านั่นมันสิโฮยแถวๆ นี่ล่ะ ไปโฮยในฮ่มกอนะ มันเห็ดหลายๆ ทางใน จักเห็ดหยังเลยพี่น้อง มีทุกเห็ดละโลด กินบ่ได้ ไปนี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานนี่นี่ เนี่ย มันเฒ่าแล้ว นี่เห็ดเผิ้ง แล้วแม่ก็สิโฮยแถวๆ นี่ล่ะนะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันว่ามันจะได้กินบ่ เนี่ย อ่ะ มันสิเท <laughs> โฮยใกล้ๆ กันเนี่ยเนาะ เห็ดเผิ้งหวานเด้อพี่น้อง อัน เอาทิ้งไว้จังซี้ บ่ถมนะ ถมบ่ ถมไว้เนาะ มันจังสิบ่อันปิวบ่ เด้อพี่น้อง เฮาสิได้กินบ่เด้อ เอาสปอร์มันมาวางไว้แถวๆ นี่ เอานะ ไว้จั่งซี้ ถ้าปีหน้าได้เก็บนะ เพิ่นว่า <laughs> อนาคตนะคะเด้อ จำซอยกันเด้อค่ะ ว่าหม่องใดพี่น้อง เห็ดที่ว่ามันเฒ่าแล้วนะ สปอร์มันจะได้กินบ่ ถ้าแม่นมันออกเลย แม่นเลยพี่น้อง แม่สิเอามาโห้ยไว้เต็มสวนเลยเนี่ย ปลูก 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 ปลูกเห็ด จำไว้เด้อพี่น้องเนี่ย นี่ มันเฒ่า แล้วมันเลยเอามาหว่านไว้อะ ถมไว้แหน่จักหน่อย เดี๋ยวมันสิปลิวหนีเนาะพี่น้อง หอมหอม เอาไว้นำกันเนี่ยก็เห็ดอันนี้นี่ เอาไว้ใกล้ๆ กัน มันสิผสมพันธุ์นะ แล้วพี่น้องจ้า ทางในนั่นจะแม่นเห็ดหลาย จักเห็ดหยังเนี่ย เห็ดผีเบื่อ จ่มอยู่ผู้เดียวเนาะ บัดนี้ เห็ด เนี่ยพี่น้อง หลายเด้อ แต่กินบ่ได้จักเห็ดดอก เดี๋ยวเบิ่งส่งทาน แม่สิไปหาเห็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าต้องชวนทีมก่อนจ้ะ แก๊ง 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 ชวนแก๊งค่ะ ยังบ่ได้ชวนแก๊งเลยพี่น้องจ้า บ่เห็นมีเลยตอนนี้ หมาเขามาเหยียบจนพังเบิด แม่ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ ดูว่าเห็ดนี่ดอกงามขนาด แต่ว่าอย่ากินเลยบัดนี้ นี่พี่น้อง เห็ดอะไรคะ หลายอยู่อันนี้นะ โอ้ย นี่ดอกงามว่าซั่น แต่ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เนี่ย ดอกสวยๆ นี่ด้วยค่ะ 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 อยากเจอเห็ดแม่ไก่วะติ บ่เจอ นี่ละค่ะ บรรยากาศหลังบ้านหลังสวน สระน้ำ มีปิงนำเด้อพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าบ่มีเด้ โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็ดล้ม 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 เห็ดล้มนะจ๊ะ ต่อจากหลังอันสวนนั่น เห็นบ่ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งบุญดอกมัน เนี่ยค่ะ มีเบิดบักหลายหนึ่ง อันนี้ดอกน้อยจ้ะ กินได้บ่ แม่นเห็ดล้มบ่ แต่ว่า Nang Mew บ่กล้ากินดอกพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิโทรหาพี่เพิ่นให้เพิ่นมาเก็บนี่ ลองดู ดอกน้อยๆ นี่จ้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่ากินได้ไหมคะ ป้าเอม Nang Mew ถามแหน่ กินได้บ่นี่ เดี๋ยว Nang Mew สิเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ หลายหลายเบิ่ง พี่น้องจ้า สะออนค่ะ อยู่ในหลังสวน อยู่หลังสวน Nang Mew เนี่ย เห็นบ่ หลายอีหลีเด้นี่ ว่าสิเมือ มาย่างมาพ้อพอดีเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ได้เก็บให้เบิ่งดอกหนึ่งดอก กินได้ไหม มันกินได้ไหมนี่ แต่ว่าใส่ถุงมืออยู่หรอก ไม่เป็นไร เอาไว้นี่ก่อน ไม่กินนะคะ แต่หอมไหม เยอะนะ เยอะ เยอะมาก เนี่ย ดอกอ่อนๆ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยจ้า นี่ นี่มันเป็นอย่างเงี้ยไหม นี่ไหม ดอกน้อยๆ นั่นนะ ดอกใหญ่ๆ มัน เนี่ย ดอกน้อย ออกดีคักเนี่ย ยาวเลยพี่น้องจ้า ถ่ายเบิ่ง อันนี่กำลังออก เห็นบ่เนี่ย เนี่ย กำลังโผล่ๆ นี่ นี่ก็แม่นจ้ะ เนี่ย บ่ฮู้ว่ากินได้บ่เนาะ เนี่ย โอ้ย ฮ้องๆ ได้ยินอยู่บ่พี่น้อง มึงมาเตะแหม เนี่ย จะดูดอกบานบ่ค่ะ บ่ฮู้ว่ากินได้บ่เนาะ แต่ว่า Nang Mew ขามันคือสั่นแหม เนี่ยพี่น้อง ถ้ากินได้ก็มาเก็บเด้อ ถ้าผู้ใดกินอยากก็ได้ แม่บ่กินดอก กินบ่เป็นแหม ลูกยังน้อยอยู่ <laughs> ดู มึงหมามันเตะเนี่ยพี่น้อง เนี่ย นี่มึงดู หมาเตะถิ่ม หลายแฮง เต็มอยู่ นั่นละค่ะพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งกันเนาะ ไปละค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ